ครับเมื่อคืนนี้เวลาตีสองนะครับมีพายุฝนพัดนะฮะที่วัดมหันนภารามนะฮะ
ครับ
พัดจนวัดนี้นะครับซึ่งก็มีเจดีย์สูงมากนะครับ
ครับ
พัดจนยอดเจดีย์นี่ฮะท่านผู้ชมครับพัดจนยอดเจดีย์เนี่ยหักลงมาสี่ท่อนยาวสิบสองเมตรนะฮะ เหลือแต่แกนใน นี่ฮะ
อื้อฮือ
จะเห็นจะเห็นโครงไม้เนี่ยนะครับเพราะว่า วัดนี้ก็อยู่ระหว่างการบูรณะทาสีองค์เจดีย์นะครับก็มีการ ว่าจ้าง บริษัทเอกชนมาให้มาดำเนินการเขาก็มีการติดตั้งนั่งร้านครอบอยู่รอบองค์เจดีย์นะครับก็เลยมีการสันนิษฐานกันนะครับว่า
ครับ
เอ ที่เจดีย์หักโค่นลงมาเนี่ยเพราะว่าพอเจอลมพายุฝนแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
นั่งร้านที่อยู่รอบๆองค์เจดีย์มันมันเหนียวมันดึงให้ยอดเจดีย์หักลงมาหรือเปล่านะครับ
ครับ
ครับ
บวกกับแน่นอนครับที่ที่ยอดเจดีย์นี้นะครับก็เก่าแก่มากเพราะว่า
ครับ
ยอดเจดีย์นี้สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามอายุเนี่ยร้อยหกร้อยหกสิบปีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ
ครับ
นี่ฮะ
โอ้แล้วตอนที่ยอดหักลงมาเนี่ย ตกลงมาใส่หลังคากุฏิด้วยนะ แต่ว่าโชคดีที่คือตกลงมาเนี่ยทะลุฝ้าด้วยแต่ว่าโชคดีไม่โดนใคร
ใช่ครับ เออ ใช่โห
อืม
เออ
เนี่ยเทียบกับคนเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ ดูสิฮะ
โอ้โฮ เจดีย์องค์ใหญ่มากนะเนี่ย
องค์ใหญ่มาก
ครับ
และส่วนที่หักไปเนี่ยสิบสองเมตรอ่ะ
อื้อฮือ
ก็โอ้โหน่าเสียดายมากนะฮะ นี่อยู่เขตพระนครนะครับอยู่กรุงเทพนะฮะ วัดมหานภารามเนี่ยนะครับเมื่อคืนเนี่ยตีสองตีสามฝนตกหนักด้วย
อืมๆอืม
หลายท่านอาจจะไม่รู้นะฮะ นี่ฮะ ก็จะต้องพยายามบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาซึ่งก็ติดปัญหาเดิมคือกรมศิลปากรนั้นก็ ขาดแคลนเรื่องของงบประมาณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
มีเงินซ่อมแซมตรงนี้ไม่เกินสิบล้านบาท
อืม
อื้อฮือ